สวัสดีครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน game mode ในเกม The Mimic Fan Game กันต่อเลยครับผม รอบนี้ผมจะมาเล่นด่านที่มีชื่อว่า Ice Queen กันนะครับ ผมก็งงว่าข้ามไปด่านทางด้านขวาก่อนได้ไงนะครับ เป็นด่าน Yuma Frostbite ครับผม เราโหลดสักครู่ครับ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งถือตะเกียงครับ เดี๋ยวจะเปิดประตูด้านหน้าไม่ได้ ผมได้ลองมาเล่นสักพักนะครับ ในช่วงแรกเขาจะให้ทำการกด puzzle ก่อน ประตูเปิดแล้วครับ จากนั้นก็วิ่งไปเลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องไปหาวิญญาณผีเสื้อก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองตรงไปก่อนละกัน ถ้ามันล็อกแสดงว่าต้องหา item ก่อนนะครับ มันน่าจะลิงก์กันครับผม ปุ๊บ นี่ครับต้องหากุญแจโอเค คิดว่าน่าจะอยู่แถวจุดเริ่มต้นนะครับ อาจจะอยู่หลังบ้านก็ได้ กุญแจครับเจอแล้ว ได้ key มาแล้วครับผม ตามหาไอซ์บอล10 อันนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ อันแรก cooldown ไว้อยู่ เดี๋ยวชิดซ้ายก่อนละกัน ผมจำได้เลยมันจะมีจุดหลืบครับ เป็นซอยทางตัน ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ เห็นบรรยากาศด่านดูหนาวๆเนาะ2แล้วนะครับ เช็คได้ครับใน Inventory ตัวละครคิดว่าเคลื่อนที่ไวกว่า safe zone ด้านหน้านะครับ มีในบ้านหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับ ไม่ได้เล่นมาสักพักแล้ว เจอสี่แยก เฮ้ย ทันไหมเนี่ย ฟึบโอ้ย ชิวเฉียด เหมือนจะมี2ตัวนะครับ เสียงเงียบไปก่อนอ้อ หรือว่าตัวเดียว น่าจะวน pattern นะครับ เดี๋ยวไปขวาก่อนละกัน ไปผิดฝั่งเนาะ เคลื่อนที่ไวจริงไปขวาก่อน ชาร์จพลังงานให้พร้อม อาศัยการเดินแล้วฟังเสียงดีกว่า เช็คไม่มี ทางออกอยู่ตรงทางทิศเหนือนะครับ อยู่ทางขวาของจุดเกิดนี่แหละ safe zone 3/10นะครับ ไปตรงไหนก่อนดี ต้องเปิดประตูให้ครบก่อนนะครับ ทันมั้ง โอเค รอดครับผม อุ้ย มี2ตัวโอเค นึกว่าตัวเดียว รอวาร์ป มันค้าง โอเค หายละ ตรงนี้เป็นจุดแคมป์เปิดประตูก่อนฟรึบ ไล่ไปทางซ้ายก่อนนะครับ เราวับเหมือนเดิมประมาณ 10-20 วินาที เสียงอยู่แถวนี้ เช็ค มี2ช่วงเนาะ ตรงนี้หรือเปล่าจุดทางตัน safe zone ฟังเสียงตัวละคร ลงแล้วครับจังหวะนี้ แย่ละ ตรงนี้มันจุดแคมป์ของตัวละครศัตรูเลยครับ ทันอยู่โอเค ผมไล่ขอบซ้ายก่อนละกันโอ้ระแวง ไปที่จุดเริ่มต้นแล้วไล่เคลียร์กลางต่อ มันเป็นทางบังคับเลยนะครับ ว่าต้องไปช่วงกลางแล้วล่ะ safe zone ข้างหน้า ปึ๊บ ตัวละครไปซ้ายเมื่อกี้ ตามไปก่อนแต่ระวังวน pattern ข้างหลัง มีประตูสักบานไหม ตรงนี้ โอเค ปึ๊บ มามั่วแล้วครับจังหวะนี้ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะครับลุยกันต่อครับผมอุ้ย เกือบวิ่งผ่านแล้วก็วนอันนี้วน pattern ครับ เพราะตัวละครมันไม่วนวกหลังครับฟังเสียงฝีเท้าได้ วางสายปุ๊บประเดิมเลยครับเซอร์ไพรส์เลย ผมว่าตรงนี้น่าจะใช่ครับเป็นจุดทางตันนี่แหละ ผมมาถูกแล้วล่ะ 4/10 นะครับ เป็นทางบังคับด้วย ถ้าเคลียร์จุดยากได้น่าจะไม่มีปัญหาครับผมที่เหลือก็ชิดขอบตามแผนที่ครับน่าจะเก็บครบ ทันใช่ไหมโอ้ไม่ทันโอเควับไปจุดเกิดเลยใช้ต้นเกมแล้วกันครับให้เข้ากับบรรยากาศด่าน คิดว่าไม่น่ามีในบ้านนะครับ อยู่ตามซอกตามมุม ตรงกลางแมป มี safe zone ไหมโอเค จุดที่ผมพลาดนี่ ไปทางไหนดีลองตรงไปก่อน ไม่ทันแล้วรอดไหมเนี่ยว้าวโอ้ยโดนอีกแล้ว ดีนะครับที่ด่านนี้เป็นโหมด normal ถ้าพลาดบ่อยมันก็หัวร้อนได้นะครับ ตรงนี้ไม่คุ้น และเก็บขอบก่อนละกัน safe zone อ๋อมีข้างในด้วยโอเค ผมจำผิดนะครับ ต้องเปิดทุกบานเลย 6/10 แล้วนะครับ 60% แล้ว process ชาร์จพลังงานก่อน แบบนี้ก็ต้องมีจุดเนียนสิครับต้องดูดีๆรู้สึกจะมีหลังนึงจะต้อง แง้มเข้าไปดูอะครับ เป็นซ้ายนี้ก่อนอุ้ยเนียนเนียน อย่างเนียนดีนะที่แวะมาดู มันจะเห็นไหมตรงนี้ ปึ๊บ มันคือลูกแก้วเปล่า ให้ตัวละครไปก่อน มันเรืองแสงแปลกๆ ฟึบ ประมาณ10 วิครับผม ทางดูซับซ้อนมากเลยครับ ให้สังเกตที่ประตูว้าว จ่าชีพ ปึ๊บ safe zone มีไหม สักที่หนึ่ง ดีนะมันซูมไกล สวยสวยสวย รอด นี่ครับหายแล้วเรืองแสง ดีที่แวะมาดู เดี๋ยวลองเบี่ยงซ้ายแล้วกัน เหลืออีก2จุดนะครับแต่คิดว่าจุดย่าน่าจะเข้าไปเก็บแล้ว อันนี้บ้านซอกหลืบน่าจะมี สวยมาก อันสุดท้ายนะครับ วิ่งเลย ฮึบโอเค ถ้าพลาดนี่คืออุ่นเลยครับ มันต้องวิ่งไกลครับตรงนี้มันน่าจะแถวทางออก อะไรกันเนี่ย <laughs> ไปซ้ายบ้างละกัน ดูจังหวะดีๆนะครับ เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้ว ใช้พลังงานให้พร้อม safe zone โอเค สี่แยก แยกไหนดี แยกขวาไหม แยกเยอะมากครับตรงนี้ โอเคผมมาถูกแล้ว ลองตรงไปต่ออู้เต็มๆเลย ปึ๊บ มันจะสวนกันไหมครับกลัวมาก ค่อยๆเดินแล้วกัน เช็ค ไม่มี สวย ไม่มีลูกแก้วแต่แถวนี้แหละคิดว่า สักลูกหนึ่งสวยมากครับ ตรงไหนอะโอเค เข้าเร็วฟรึบ ผมตรงไปต่อเลยละกัน ไม่มีใครมาดักนะครับ โอ้แย่แล้ว ไฟไฟไฟ สวย ว่าตรงนี้เป็นจุดทางตันครับคุณมากตรงไปเป็นทางยาวๆเลยอุ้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 ย ชอบมาคล่อมกันจังหวะคล่อม ไม่มีใครวนนะ เอาน่าจะข้างหน้าเนี่ยทิศเหนือแล้วล่ะ ข้างหลัง ประตู พึบว้าวสวย ลุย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  กดดันมากครับ ทางออกคุณแล้วทางออก คุณแล้วครับทางออกโอ้ ไฟไฟไฟคมไฟ ทำไมรอบนี้ stealth หนักจังอ้าวผ่านแล้วเหรอผมนึกว่า safe zone <laughs> เรียบร้อยครับเท่านี้คุณผู้ชมก็ได้รับเหรียญและไอเทมกันไปเลย กลับมาที่ล็อบบี้เลยนะครับ และนี่ก็คือไอเทมในด่าน Ice Queen ครับลักษณะจะเป็นตัวละครในด่านนั้นเลยให้แสงโดยรอบเป็นสีฟ้านะครับ คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ไว้เราดูกันต่อใน EP ต่อไปของเกมนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ